เอาจอดจอดจอด
ครับ
จะไปครัวป้าแดงบางลำพูที่พามาไหนเนี่ย
ที่นี่ก็มีพี่
มีอะไร
ครัวป้าแดงครับ
เอาเขามาขายที่เอมบาสซี่ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
นี่ Central Embassy
ใช่พี่
เอาเหรออยู่ที่อีทไทยเหรอ
ใช่ที่นี่ก็มีครับ
น้องเจมส์รู้จักด้วยเหรอ
รู้จักครับ
อ้าวงั้นไปกันเลยคุณผู้ชมครับวันนี้กินอย่างสมเกียรตินะครับเรามากินครัวป้าแดงเป็นข้าวแกงที่อร่อยมากต้องบอกเลยว่าเป็นชื่อชื่อดังมากๆด้วยแล้วก็ขายช่วงเช้าถึงแค่สักบ่ายสองอะไรก็เลิกแล้วไม่มีแล้วแต่เราจัดรายการเสร็จบ่ายสามเรามาหากิน น้องเจมส์เขาฉลาดนะเนี่ยเห็นตัวใหญ่ๆไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมีสมองไม่ใช่ฉลาดมากครัวป้าแดงอยู่ที่อีทไทย
ใช่ครับ ครับ
Central Embassy ชั้น แอล จี ไปเจอกันเลย เอาละครับตอนนี้อยู่ที่อีทไทยอีทไทยเนี่ยต้องบอกว่าเป็นส่วนอาหารของ Central Embassy แต่ว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรต้องถามคนนี้เลยพี่เจี๊ยบครับ พี่เจี๊ยบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่เจี๊ยบเป็นแม่ของพี่เอ้ยไม่ใช่พี่เจี๊ยบเป็นลูกสาวของป้าแดง
ป้าแดงค่ะ
บอกเป็นแม่ตกใจเลยเนาะ
<chuckles> เป็นลูกสาวป้าแดงค่ะ
ป้าแดงตัวนี้อายุเท่าไหร่แล้วอะ
ตอนนี้อายุ เอ่อ อีก สอง ปีก็ แปดสิบ แล้วค่ะ
โอ้
อืม
พี่เจี๊ยบเนี่ยเป็นลูกสาวแล้วก็พี่โชติเป็นลูกเขย
เป็นลูกสาวคนโต ใช่ค่ะ
สองคนเนี่ยมาช่วยกันทำ
ค่ะ ที่ว่าขยายออกมาในตามที่ว่ามาขายที่ห้างค่ะ
คือจริงๆแล้วต้องเล่าให้คุณผู้ฟังฟังนะครับว่าผมรู้จักร้านครัวป้าแดงเนี่ยเพราะว่าพี่กอบสุขจารุจินดาที่ Five Star Production ที่ผมทำงานอยู่ด้วยเนี่ยคือพี่กอบสุขเนี่ยเขาจะหิ้วอาหารของป้าแดงเนี่ยวันเว้นวันเลยนะ
ค่ะ
วันเว้นวันมาเป็นทีสิบถุงยี่สิบถุงมาถึงปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ
เราก็กินนะเพราะเราชอบกินฟรี นะครับก็กินเลยก็อร่อยมากพี่สุขก็เลยบอกไม่เป็นไรไม่ต้องไปไหนเลยเพราะว่าครัวป้าแดงเนี่ยเขาอยู่บางลำพู
ค่ะ
ซึ่งพี่สุขเนี่ยเขาเป็นคนบางลำพูเพราะฉะนั้นเขาจะแวะทุกเช้า
ค่ะ ค่ะ
วันเว้นวันถูกไหม่
ใชๆถูกต้องค่ะ
โอ้ แม่ขายมากี่ปีแล้วอะ
ก็ปีนี้เข้าปีที่ ห้าสิบสี่ แล้วค่ะ ห้าสิบสี่ ปีแล้วค่ะ
ห้าสิบสี่ปี
ค่ะ
คือแม่เป็นรุ่นหนึ่ง
รุ่น หนึ่ง
ไม่ใช่คุณยาย
ไม่ค่ะ
คุณแม่เลย
ค่ะแม่เลย
กำแพงเพชรไหม
ใช่ แม่เป็นคนกำแพงเพชรค่ะ
โอ้คนกำแพงเพชรเพชรทั้งบ้านเลย
<chuckles>
คนกำแพงเพชรแล้วขายมาห้าสิบสี่ปีที่บางลำพู
ค่ะใช่ค่ะ
เริ่มต้นเลย
เริ่มต้นเลยใช่
แล้วข้าวแกงเนี่ยทำไมคุณแม่เลยถามคุณแม่ไหมครับว่าคุณแม่เอาสูตรมาจากไหน
คือส่วนหนึ่งเนี่ย แม่เป็นคนชอบทำอาหาร
อืม
ค่ะแล้วก็อย่างเวลาที่แกชอบทำหรือชอบทานอะไรเนี่ย แกก็พยายามจะคิด จะคิดเหมือนกับแกสรร สรรสร้างเมนูของแกเองอะใช่ๆทุกสิ่งอย่าง
อ่านู่นเพิ่มมานี่เพิ่มมานั้นเปลี่ยนเมนูจากนี้เป็นเมนูอันนั้น
ใช่ ใช่ค่ะ
จนขาจนที่เรากินเองอ่ะที่บ้าน
ใช่ใช่ค่ะ
แล้ววันหนึ่งก็เลยอยากจะเปิดเป็นร้านข้าวแกง
ใช่ค่ะ
เอาแล้วแต่ก่อนแกทำอะไรล่ะ
ก็คือแม่เนี่ย คือมาทำงานที่กรุงเทพ ใช่ไหมคะ แกก็ไปเรียนตัด
ทำนู่นทำนี่แม่แม่แม่บ้านนะแม่บ้านแล้วสุดท้ายก็ทำอาหารอร่อย
ผ้าเรียนทำมาสารพัดใช่ๆจน ใช่ ทำอาหารอร่อย แล้วก็มีเหมือนกับพอ พอมี จะแต่งงาน ค่ะ แต่งงานพอจะมีลูก เงี้ย แกก็เลยบอกว่า เออ ถ้างั้นก็ทำเป็นอาชีพ
ห้าสิบสี่ปีผ่านมา
อาห้าสิบสี่ปีผ่านมา
จนถึงวันนี้เนี่ยจากบางลำพูเนี่ย
ค่ะ
ย้ายแล้วแต่ก่อนเนี้ยร้านป้าแดงเนี่ยนะครับครัวป้าแดงหรือเขาเรียกกันป้าแดงป้าแดงเนี่ยเขาจะอยู่ซอยตรงร้านร้านถ่ายรูปจำลองศิลป์
ค่ะ ร้านจำลองศิลป์ค่ะ
อ่าพอเราเดินเข้าซอยไปปุ๊บร้านจะอยู่ขวามือ
ใช่ค่ะ
อันนี้เราเคยไปแต่สมัยก่อนแต่ตอนนี้ร้านย้ายมาอยู่สะพานวันชาติ
ค่ะ ค่ะ ก็คือ
ทำไมอ่ะ
เอ่อ ตรงนั้นเนื่องจากว่าเป็นที่ เอ่อ เซ้งอะค่ะค่ะ
หมดอายุ
หมดอายุค่ะ เขาเอาที่คืน เราก็เลยต้อง ย้าย
นี่แก่มากบอกหมดอายุนึกว่ายาหมดสัญญาขออนุญาตนะหมดสัญญา
<chuckles> หมดสัญญา ค่ะ แล้วก็เลยมาแยกมา เอ่อ ย้ายมาอยู่ตรงแยกสะพานวันชาติค่ะก็เลยวัดบวรมานิดเดียวค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้ อยู่สะพานวันชาติเลยวัดบวรไปนิดเดียว
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นเป็นร้านขายตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าได้ไหม
เอ่อ เปิดร้านจริง ๆ เนี่ยตั้งแต่ตี ห้าครึ่ง เลยค่ะสำหรับลูกค้ามาใส่บาตรตอนเช้า
โห
อะไรอย่างเงี้ยตีห้าครึ่งใช่
ตีห้าครึ่งได้กินละ ตีห้าครึ่งเพราะฉะนั้นคุณแม่
ถึงบ่ายสอง
กับพวกพี่เจี๊ยบต้องทำตั้งแต่ตีหนึ่งตีสอง
ตีสาม ประมาณตี สาม
ตีสามคือเตรียมไว้กลางคืนบางส่วนแล้วพอตีสามก็เริ่มมาปรุงมาทำอะไรแล้วแต่
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะทุกอย่างต้องสดหมด
อะไรที่เป็นผัดผักก็ผัดผักตีสามตีสี่นี่แหละ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ตีห้าครึ่งได้ละ
ใช่ค่ะ
แล้วขายถึงกี่โมง
บ่าย สอง ค่ะ
จบ
จบ
เกลี้ยง
ค่ะ
แล้วเราก็ไม่มีโอกาสเพราะเราจัดรายการถึงบ่ายสามเพราะฉะนั้น
ค่ะ
วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสใหม่ของร้านครัวป้าแดงเพราะว่ามีห้างสรรพสินค้าขึ้นเยอะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วพี่เจี๊ยบก็เลยมาเปิดสองห้างด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ห้างหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ที่นี่คือวันแบงคอก
ค่ะ
แต่ห้างที่ที่เรามาคุยกันเนี่ยคือเซ็นทรัลเอมบาสซี
ที่เซ็นทรัล Embassy ในโซน
ชั้นแอล จีในส่วนของ
ค่ะ อีทไทย
อีทไทยเป็นชื่อของ
ค่ะ คือที่เป็นศูนย์อาหารที่เนี่ยค่ะ จะชื่ออีทไทย
อ่าศูนย์อาหารที่เรียกชื่ออีทไทย
ค่ะ
มาเปิดกี่ปีแล้วครับ
อยู่ที่นี่ได้ สอง ปีกว่าแล้วค่ะ
แล้วรสชาติอาหารเหมือนที่บางลำพูเหมือนวันสะพานวันชาติ
เหมือนกันเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกัน
เอามาจากครัวใหญ่
ใช่ค่ะก็คือใช่ค่ะ
ครัวเดียว แล้วส่งมาเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โหมีทั้งหมดกี่อย่างครับ
ก็วันหนึ่งถ้าที่นี่เนี่ยประมาณ ยี่สิบห้า อย่าง
ยี่สิบห้าอย่าง
ค่ะ
รสชาติเดียวกันเลย
ใช่ค่ะ
ไม่ผิดเพี้ยนแน่นอนเพราะว่าป้าแดงคุมอยู่ที่นั่น
ค่ะ ใช่ ทำมาจากครัวกลางเลยค่ะ แล้วก็มาที่นี่
อ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับกินอย่างสมเกียรติครัวป้าแดงบางลำพูย้ายไปสะพานวันชาติแล้วตอนนี้มาเปิดสองสาขาในห้างสรรพสินค้าเพื่อคุณจะได้กินจนถึงกี่โมง
เอ่อ ที่นี่จนถึง สองทุ่ม ค่ะ
ตั้งแต่สิบโมงเช้าห้างเปิด
ค่ะสิบโมงเช้าถึงสองทุ่มค่ะ
ถึงสองทุ่ม ทั้งสองสาขาเลยทั้ง
เอ่อ ที่
ที่วันแบงคอก
วันแบงคอกอะจะถึง สี่ทุ่ม
โอเค
แต่ที่วันแบงคอกจะเป็นโซน อยู่ในโซน Take Take Home
โอเค
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาดูว่าพี่พี่เจี๊ยบนะครับเขาเตรียมอะไรไว้ให้เรากินอย่างสมเกียรติบ้างนะครับแต่ส่งมาจากแม่แดงนะต้องขอบคุณแม่แดงนะครับ
ค่ะ
นะฮะวันนั้นไปเจอกันที่งานขาวดำแล้วก็แม่แดงบอกว่ามาถ่ายได้เลยปกติไม่ไม่ค่อยให้ใครได้ถ่ายเนาะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
อ่ะอ่ะมีอะไรมั่งเริ่มจากอันนี้อะไรครับ
อันนั้นจะเป็นหมูหวานโบราณค่ะ
หมูหวานโบราณ
หมูหวานเนี่ยก็จะเป็นหมูสามชั้น
ฮะ
ค่ะ ที่เน้นติด เอ่อ เนื้อจะเยอะกว่ามัน แล้วก็จะมีซี่โครงหมูอ่อน
อ่า ครับ
ค่ะ
เมนูนี้
อันนี้จะเป็นแกงเขียวหวานไก่ใส่ยอดมะพร้าว ไก่แล้วก็จะเน้นบนส่วนของเนื้อสะโพก
โอ้โหดีเลยอ่ะอันนี้เป็น
ค่ะ อันนี้เป็นผัดเผ็ดหน่อไม้เหลืองใส่ไก่
อันนี้เป็นเมนูที่พี่กอบสุขซื้อทุกครั้ง
ค่ะ <chuckles>
อร่อยมาก
เป็นเมนูโปรดของคุณกอบสุขค่ะ
คืออร่อยทุกอย่างแหละแต่นี่อร่อยมาก
แล้วก็นั่นพริกขิงกากหมูไข่เค็ม
โอ้โห
อันนั้นคุณแม่ก็ อันเมนูเนี้ยเกิดจากการที่ว่าที่ร้านจะใช้น้ำมันหมูเจียวใหม่ในการผัดอาหารใช่ไหมคะ
โอ้โห
แล้วแม่ก็เลยบอกเออถ้างั้นเอากากหมูเนี่ยมา
มาผัดเป็น
มาทำเป็นพริกขิงกากหมู
ผัดพริกขิงกากหมูไข่เค็ม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไข่แดงไข่แดงเค็ม
ไข่แดงค่ะ อันนี้จะเป็นผัดบวบใส่ไข่ดูเหมือนธรรมดา แต่ไม่ธรรมดาคืออร่อยมาก
ใช่
โดยเฉพาะที่นี่เนี่ยขายดีมาก
อ่า ครับผม
คือขาดไม่ได้เลย
นะครับ
ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นพะแนงสันคอหมู
อันนี้ก็ขาดไม่ได้เหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็น เป็นเมนู popular เลย แล้วก็จะเป็น เอ่อ ไก่กะเพราพริกเหลือง ก็จะเน้นส่วนสะโพกไก่
ต้องบอกว่าที่ให้เห็นอยู่ตรงนี้หนึ่ง
ค่ะ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอย่างเนี่ยมาจากยี่สิบกี่อย่างฮะทั้งหมด
ที่ถ้าร้านใหญ่เนี่ยประมาณ
ที่ร้านนี้
ห้าสิบหกสิบ อย่าง แต่มาขายที่นี่เนี่ยประมาณ ยี่สิบห้า อย่าง
อันนี้คือเจ็ดในยี่สิบห้าอย่างเพราะเมนูที่บอกเนี่ยนะครับเป็นเมนูที่คุณมาเมื่อไหร่ก็เจอเมื่อนั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนเมนูอื่นเนี่ยสลับผลัดเปลี่ยนกันไปจากห้าสิบเมนูที่ร้านเนี่ยก็เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาเพราะฉะนั้นกินอย่างสมเกียรติวันนี้นะครับเดี๋ยวจะกินให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ได้อร่อยตามไปด้วยเลยกับครัวป้าแดงบางลำพูย้ายสะพานบางชาติแล้วมาเปิดสาขานะครับอ่ะเราเริ่มจากเริ่มจากมีข้าวเอาข้าวเลยเพราะกับข้าวต้องพวกนี้ต้องเก็บข้าวเริ่มจากหมูหวานไปทีหลังเอาแกงก่อนดีกว่าขนมจีนมีไหมฮะ
เปลี่ยนมาใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ไม่มีค่ะ
ที่ที่ร้านใหญ่มีไหม
มีค่ะ
อ๋อโอเคถ้าเราไม่เอามาเนาะ
ค่ะ
อันนี้เป็นแกงไก่แกงเขียวหวานไก่
ใส่ยอดมะพร้าวค่ะ
กับยอดมะพร้าว
ยอดมะพร้าวกรอบอ่อนนุ่ม
ตัว ยอดมะพร้าวอันใหญ่ๆอย่างเงี้ยแต่นุ่มมากนุ่มมากนะฮะแล้วก็ตัวเครื่องแกงเขียวหวานเนี่ยที่ร้านทำเองเนี่ยรสชาติเขาจะออกเผ็ดนิดๆแต่ว่าไม่ได้เผ็ดจัดแต่ความกลมกล่อมของมันเนี่ยมีครบหมดเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
อร่อยอร่อยมากแกงเขียวหวานถ้าใครชอบนะครับยิ่งถ้าได้ขนมจีนนะหืมเราอะชอบ
<chuckles>
อันนี้ผัดหน่อไม้นะอันนี้ของโปรดของพี่กอบสุขแล้วเราก็ชอบมากนี่ผัดหน่อไม้ไก่พริกเหลือง
เหลืองใส่ไก่ ค่ะ
นะฮะข้าวไม่เอาอ่ะเดี๋ยวอ้วน อืม ไม่เผ็ดจัด
ค่ะ
แต่กลมกล่อม
กลมกล่อม
กินแบบเนี้ย ตัวหน่อไม้ก็อ่อน
ค่ะ
นะตัวไก่ก็นุ่ม
ค่ะ
แล้วตัวเครื่องอันนี้อันนี้ต้องมีเครื่องแกงไหมครับพี่พี่เจี๊ยบไม่ต้องมีนะพริกเหลืองเป็นผัดธรรมดาเลยแต่ที่หอมมากคือน้ำมันหมู
ไม่มีค่ะอันนี้เป็น เป็นผัดผัดเผ็ด ใช่ค่ะ ค่ะ
เนี่ยอร่อยมาก คือตัวหน่อไม้ก็อ่อน
ค่ะ
ตัวไก่ก็นุ่มแล้วผัดไปเครื่องกับเครื่องเครื่องใบใบมะกรูดพริกเหลืองอะไรต่อไม่อะไรเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ
อร่อยมาก ขออนุญาตมาตรงนี้ก่อนเลยฮะเพราะว่าเป็นเมนูโปรดกากหมู
ค่ะ กากหมูไข่เค็ม
กากหมูไข่เค็ม อืม ผัดพริกขิงกากหมูไข่เค็ม
ค่ะ
รสชาติ นวลมากกากหมูกรอบ
ค่ะ
และที่สำคัญนะฮะตัวไข่เค็มเนี่ย ยังไม่โดนกินแต่ว่ารู้เลยว่าไข่เค็มเนี่ยไม่เค็มจัด
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นไข่เค็มที่แบบ เนี่ย เอากินซะเลยหรือจะหาว่าโม้เพราะเคยกินมาแล้ว เขาไม่ได้ไข่เค็มปิดปีอะ
<chuckles> ถ้าทานก
อร่อยหอม
ด้วยกันมันจะเข้ากันไงคะค่ะหวานเค็ม
เข้ากันนะหอมนวลมาก อ่ะมาถึง ผัดบวบที่ธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา
ค่ะ
นี่ ผัดบวบไม่ธรรมดาเพราะอะไรพี่เจี๊ยบ
ก็คือการเลือกบวบที่ ที่อ่อนค่ะ
อ่อน
แล้วก็เทคนิคในการผัดเนี่ยค่ะ คือการใส่ ขั้นตอนการผัดเนี่ย มันจะทำให้เหมือนกับบวบก็ไม่เละค่ะ แล้วก็ไม่แข็ง แล้วมันเวลา
อืม
มันรสชาติมัน จะนวลทานง่าย
อืม
เห็นไหมคะ ธรรมดาที่ไม่ธรรมดา
เหมือนฝัน เพราะว่า เวลาเรากินผัดบวบบางที่เนี่ยกระด้าง
ค่ะ ค่ะ
แล้วความหอมของการผัดเนี่ยอย่างน้ำมันหมูช่วยได้ไข่ใช้ไข่อะไรฮะ
ใช่ อันนี้เป็นไข่เป็ดค่ะ
ไข่เป็ด
ค่ะ
เพราะว่า กินปุ๊บรู้เลยว่าไม่ใช่ไข่ไก่แหละแต่เราต้องถามเขาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมันผิดไม่ใช่หรอก
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
หอมนวลอร่อยแล้วบวบหอมมากหวานมากนุ่มมากนวลมาก
อา
ไม่ธรรมดา
ค่ะ
เมนูธรรมดาที่ไม่ธรรมดา
ใช่
อ่ามาถึงนี่เลยเมนูพะแนง
พะแนงสันคอหมู
พะแนงสันคอหมูทำไมต้องเป็นสันคอหมูพี่เจี๊ยบ
ก็คือแม่บอกว่ามันจะ
มันนุ่ม
นุ่ม ใช่ค่ะ ไม่เหนียว แต่เลือกสันคอบริเวณที่แบบว่าไม่มันนะคะ
อ่า
ไม่เหนียว ไม่มันแล้วพอมาเคี่ยว
ไม่ต้องกลัวนะ
มันก็จะนุ่ม
พะแนงสันคอหมูครับ อืม เครื่องพะแนงหอมมาก
ค่ะ
พะแนงต้องออกรสนี้อ่ะ
ใช่ค่ะ
มันก็จะติดหวานเค็มนิดๆแล้วก็ตัวเนื้อหมูที่เป็น
ค่ะ
สันคอหมูอะ
เห็นไหมคะ มันจะนุ่มอืม
นุ่มเลย แทบจะละลายในปากคือกัดนิดเดียวเอง
ใช่
บางเจ้าเคี้ยวจนฟันหลุดฟันปลอมจะหลุดแต่ไม่มีฟันปลอมนะนี่แข็งแรง
<chuckles>
อ่ะ มาถึงกะเพรา
นี่ไก่กะเพราพริกเหลืองค่ะ
กะเพราพริกเหลืองอันนี้มีทุกวัน
ค่ะ
อันนี้เป็นเมนู signature เหมือนกันเนาะ
ค่ะ
กะเพราที่นี่อร่อยใบกะเพราเราใช้อะไรอ่ะพี่เจี๊ยบ
จ๋า
ใบกะเพราเรามาจากไหนอ่ะมันเป็นใบกะเพราป่าใบกะเพราบ้านหรือใบกะเพราทั่วไปนี่แหละ
ส่วนใหญ่มันใช้กะเพราบ้านค่ะ
เหรอต้องสั่งใช่ไหมเจ้าประจำ
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นเจ้าประจำ เพราะกะเพราเขาจะหอม
ได้กลิ่นกะเพราแต่แต่จมูกอยู่แล้ว อืม
เป็นไงคะ
เด็ดขาดมาก รสชาติเนี่ย ไม่ได้จัดจ้านแต่รสชาติอะพอดีพอดีกินกับข้าวก็อร่อยกินเล่นก็ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะถือว่าเป็นอาหารที่แบบแต่อย่างอย่าง
ใช่
อย่างอย่างเงี้ยอย่างหน่อไม้ผัดพริกเหลืองเนี่ยมันก็จะจัดมากหน่อย
ค่ะ
นะ
แต่ผัดไก่เนี่ยค่ะ ให้ข้อมูลนิดหนึ่ง ก็คือผัดไก่เนี่ย ถ้าเป็นที่ร้าน ที่ร้านที่วันชาติเนี่ย บางลำพูอะค่ะ ก็คือจะไปใช้เป็นไก่ตัวแล้วผัดเนี่ยมันจะเผ็ดเผ็ดกว่านี้
อ๋อมันจะมาแบบ อ๋อเนี่ยเป็นไก่ตัว
เผ็ดกว่านี้ ใช่ค่ะ แต่ว่าพอมา เอ่อ ในอีทไทย หรือว่าใน ใน
ในเมืองนะ
เอ่อที่ในเมืองเนี่ย เราก็จะทำเน้นเฉพาะสะโพก
อ่า
ค่ะ แล้วก็ ความเผ็ดเนี่ยมันก็จะลดลงประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองใช่
ใช่ใช่เพราะว่าเวลาพี่กอบสุขซื้อไปให้กินอ่ะผัดกะเพราจะเผ็ดกว่านี้
เผ็ดค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อเขาไปผัดเป็นตัวเลย
ใช่ค่ะ
สับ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 เราก็ผัดแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยเผ็ดพริกอะไรใส่เข้าไปแล้วกินตอนนั้นอ่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่
มันจะได้รสชาติความเผ็ดมากกว่านี้แต่อันนี้ถือว่าพอดี
ใช่ ค่ะ ค่ะอันนี้คือทาน
พอดีนะฮะ
ทานง่ายขึ้นทานทานได้เยอะขึ้น <chuckles>
ทานง่าย ใช่ อันนี้หมูหวาน
ค่ะ
ไม่เหมือนปากใต้ใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ ไม่เหมือน <chuckles>
มันต่างกันยังไง
อันไหนนะคะ?
หมูหวาน
อันนี้หมูหวานแบบ จะว่าเป็นภาคกลางนะ
อืม
คือ คือหมูหวานเนี่ยจะ สูตรเนี่ยจะเป็นใส่กระเทียม จะไม่ได้ใส่แบบหอมแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ โอเค
แล้วก็เน้นน้ำตาลมะพร้าว
อืม กลิ่นหอมของน้ำตาลมะพร้าวอ่ะ
ใช่ค่ะ
มันจะไม่เหมือนน้ำตาลทั่วไปมันหอม
ค่ะใช่
แล้วก็ตัวตัวหมูหวานอ่ะเขาจะนุ่ม
ค่ะ
เนี่ยเคี้ยวไปชิ้นเบ้อเร่อเลยนึกว่าจะจะแบบต้องใช้เวลาในการเคี้ยวไม่เคี้ยวนานเคี้ยวสบายๆเลยนะ อันเนี้ย เราเรากินอาหารรสจัดๆบ้าง
ค่ะ ก็มาตัดด้วยใช่ค่ะ
แล้วมาปิดท้ายแบบเนี้ยมันตัด แล้วก็ต้องข้าวสักหน่อยนะ
ค่ะ <chuckles>
เพราะมันอร่อยเหลือเกิน
อืม
ตอนเนี้ยอยากให้พี่เจี๊ยบบอกคุณผู้ชมหน่อยว่า
ค่ะ
ร้านเราเนี่ยมีกี่สาขาขายกี่โมงถึงกี่โมงแล้วมีช่องทางติดต่อยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ก็สำหรับร้านครัวป้าแดงบางลำพูนะคะ ตอนนี้เนี่ยเรามีที่ ถ้าสาขาใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ตรง ตอนนี้ย้ายมาอยู่ตรงแยกสะพานวันชาติ สาขานั้นน่ะเราจะขายตั้งแต่ตีห้าครึ่งจนถึงบ่ายสองค่ะ แต่ถ้าอาหารช่วงครบเนี่ยก็จะประมาณสักเจ็ดโมงถึงสิบโมงเนี่ยก็จะครบไลน์นะคะ แล้วก็ส่วนสาขาในห้างเนี่ยก็จะมีที่นี่คือที่อีทไทยที่ Central Embassy อยู่ในโซนอีทไทยชั้น แอล จี เนี่ยค่ะ อันนี้เราเปิดทุกวันนะคะ ก็คือมาทานได้ตั้งแต่ สิบโมงจนถึงสองทุ่ม ส่วนที่ One Bangkok อันนั้นจะอยู่ที่โซน Take Home ค่ะ ขายตั้งแต่ สิบ โมงถึง สี่ ทุ่ม จะอยู่ในโซน Take Home นะคะ สำหรับที่ One Bangkok ค่ะ
โอเคเบอร์ติดต่อนะครับ
แล้ว ค่ะ ถ้า เอ่อ จะสั่งอาหารเนี่ยสามารถสั่งได้ที่แพลตฟอร์มของ ไลน์ แมน ค่ะ แล้วก็ที่ Grab Robinhood นะคะ สั่งได้หรือว่าจะโทรมาสั่งที่ร้านโดยตรงก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เก้า ค่ะ
โอ้โหต้องบอกเลยว่าอร่อยจริงๆเลยนะครับสำหรับคนที่กินข้าวแกงเนี่ยนะครับข้าวแกงเนี่ยคู่กับคนไทยมานานมีข้าวแกงเยอะมากมีทั้งข้าวแกงปักใต้ข้าวแกงภาคกลางข้าวแกงภาคเหนือข้าวแกงภาคอีสานมีเยอะมากแต่ถ้าข้าวแกงภาคกลางเนี่ยเป็นหัวใจของของของคนกินอ่ะคนคนจะนิยมกินข้าวแกงเพราะส่วนใหญ่ถ้าเราอยู่ในกรุงเทพหรือไปที่ไหนก็ตามแต่ข้าวแกงภาคกลางเนี่ยจะเป็นจะเป็นเมน
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วนั้นก็แบ่งเป็นใต้ก็ขึ้นมาก็คนนิย่มใต้ก็คนนิยมแต่ว่าภาคกลางเนี่ยเป็นอะไรที่แบบได้ไปทั่ว
ใช ค่ะ ค่ะ
แล้วที่นี่เป็นข้าวแกงภาคกลาง
ใช่ค่ะ
เป็นของสาวกำแพงเพชรชื่อป้าแดงแล้วก็ขายมาห้าสิบสี่ปีนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากกินความอร่อยแบบนี้นะครับต้องมากินที่
ใช่ <chuckles> ค่ะ
เอ่อสะพานวันชาติหรือไม่แอมบาซีวันแบงคอกได้หมดเลยครับกับข้าวแกงป้าแดงนะครับ ผัดหน่อไม้ที่ไหนก็สู้ที่นี่ไม่ได้
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่เจี๊ยบนะครับ
ขอบคุณค่ะ
กลับได้กินของอร่อยแบบนี้นะครับกับตำรับของ ครัวป้าแดงจากบางลำพูสู่แอมบาซีเซ็นทรัล